สนุกกับนิทานสั้นตอน การผจญภัยของเจ้าหญิงอลิสาและฟลัฟฟี่ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในอาณาจักรแห่งหนึ่งที่แสนสวยงาม มีเจ้าหญิงน้อยชื่อว่าเจ้าหญิงอลิสา อาศัยอยู่ในปราสาทที่ล้อมรอบด้วยสวนดอกไม้หลากสี เจ้าหญิงอลิสาเป็นคนใจดี รักสัตว์ และชอบการผจญภัยเป็นชีวิตจิตใจ เพื่อนที่ดีที่สุดของเธอคือสุนัขน้อยน่ารักชื่อว่าฟลัฟฟี่ ซึ่งมีขนฟูสีขาวและนิสัยร่าเริง เช้าวันหนึ่ง ขณะที่เจ้าหญิงอลิสาและฟลัฟฟี่กำลังเดินเล่นในสวน พวกเขาพบกับนกน้อยสีฟ้าตัวหนึ่งที่ร้องไห้อยู่บนกิ่งไม้ เจ้านกน้อย เกิดอะไรขึ้น ทำไมเจ้าถึงเศร้าจัง เจ้าหญิงอลิสาถาม นกน้อยตอบทั้งน้ำตา ลูกๆของข้าหายไปในป่าลึก ข้ากลัวว่าพวกมันจะหลงทางและไม่สามารถกลับมาได้ เจ้าหญิงอลิสาหันมามองฟลัฟฟี่ เราต้องช่วยนกน้อยหาลูกๆของมัน ฟลัฟฟี่ ฟลัฟฟี่กระดิกหางด้วยความยินดี พวกเขาจึงเริ่มออกเดินทางเข้าสู่ป่าลึกเพื่อหาลูกนกน้อย ป่าลึกนั้นเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่และเส้นทางที่ซับซ้อน แต่ด้วยความกล้าหาญและการทำงานเป็นทีมของเจ้าหญิงอลิสาและฟลัฟฟี่ พวกเขาสามารถผ่านอุปสรรคต่างๆมาได้ พวกเขาได้พบกับกระรอกน้อยที่นำทางพวกเขาไปยังจุดที่ลูกนกน้อยอาจหลงอยู่ หลังจากเดินทางผ่านพุ่มไม้และแม่น้ำ เจ้าหญิงอลิสาและฟลัฟฟี่พบกับลูกนกน้อย3ตัวที่นั่งอยู่บนก้อนหิน พวกมันดูหวาดกลัวแต่ก็มีความหวังเมื่อเห็นเจ้าหญิงอลิสาและฟลัฟฟี่ ไม่ต้องกลัวนะ พวกเรามาช่วยพวกเจ้าแล้ว เจ้าหญิงอลิสาพูดด้วยน้ำเสียงอบอุ่น ฟลัฟฟี่เห่าด้วยความยินดีและลูกนกก็กระโดดเข้ามาเล่นกับฟลัฟฟี่ด้วยความสุข เจ้าหญิงอลิสาอุ้มลูกนกขึ้นมาและพากลับไปหาแม่นกที่รอคอยอยู่ที่สวน ขอบคุณมากเจ้าหญิงอลิสาและฟลัฟฟี่ พวกเจ้าเป็นผู้มีจิตใจดีงามจริงๆ แม่นกกล่าวพร้อมน้ำตาด้วยความดีใจ หลังจากการผจญภัยในป่าลึก เจ้าหญิงอลิสาและฟลัฟฟี่กลับมาที่ปราสาทด้วยความภูมิใจในสิ่งที่พวกเขาได้ทำ พวกเขาได้เรียนรู้ว่าการช่วยเหลือและความกล้าหาญสามารถนำมาซึ่งความสุขและความสัมพันธ์ที่ดี เวลาผ่านไป เจ้าหญิงอลิสาและฟลัฟฟี่ยังคงผจญภัยและช่วยเหลือสัตว์น้อยใหญ่ในอาณาจักร พวกเขากลายเป็นที่รู้จักในฐานะคู่หูที่ไม่มีใครเทียบได้ ทั้งสองได้สร้างมิตรภาพที่แน่นแฟ้นกับสัตว์ทุกตัวที่พวกเขาได้พบเจอ นิทานจบแล้วจ้า ไว้พบกันใหม่นะ